หากท่านผู้ชมต้องการขอสมัครใช้อินเทอร์เน็ต สาม บี บี แล้วแล้วก็สามารถติดต่อสอบถาม okamij และดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เน็ตเร็วเน็ตแรงต้อง สาม บี บี สมัครได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ จากฐานถึง บี ทู พวกของเรา Intel บอกว่าที่หลบภัยนั่นน่ะมันมีผู้ลักลอบใช้อาวุธนอกกฎหมายของญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะ เป็นแบบนั้นเองสินะ และมีอะไรอีกไหมท่าน ระวังด้วยล่ะ มันไม่ใช่ที่หลบภัยธรรมดา พวกเราต้องไปกำจัดหัวหน้าของมัน ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกมั้งท่าน งานนี้ก็แค่ให้เราไปลุยเองไม่ใช่หรอครับ นายคงจะรู้บางอย่างที่ฉันไม่รู้แล้วนะ ไม่หรอกท่าน ผมไม่มีประสบการณ์อะไรมากมายมากกว่าท่านหรอก งั้นก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ เอาละ ไปก่อนนะ ใช่แล้วฉันชอบเพื่อนแบบนี้มากที่สุดเลย เอาละไปกันได้แล้วที่หลบภัยกำลังรอเราอยู่ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเอาบิ๊กโบไปกับไฟเย่อีกละอ่า คู่เก่านี่แหละ โอเคนะครับ โหรีบไปกันจัง ไม่รอกันเลย
What is this place?
นี่ที่ไหนเนี่ย
Maybe a supply depot or something? But it's pretty run down.
อ่า นี่เป็นที่ที่ อะไรอะ supply
Whoa, this door's not opening anytime soon.
วัสดุอุปกรณ์อะไรเนี่ย โอ้ ประตูนี่ มัน
There has to be some way to open it. Let's look around.
มันจะมีบางทางที่จะ
Yo, come over here, man.
ไปทางนั้นเหรอ เฮ้ย มีหุ่นด้วย
This thing might work. The battery's still alive.
ศัตรูหรือเปล่า อืม
Welcome. Thank you for coming.
พูดได้ด้วยเหรอ
Do you require our charging service?
We need you to fill that tank there.
ชาร์จเซอร์วิส
Top it off, all right?
As you wish.
เอาละ จะทำยังไงเอ่ย
Shit! Transport!
นั่นไง transport มันขนส่งมาแล้ว
Charging has completed. Thank you for your patronage.
ชาร์จสำเร็จขอบคุณที่
Okay, I'll move the fuel tank. You watch my back.
โอเค ฉันจะดูอยู่ข้างหลังให้นะบิ๊กโบ ได้เลยได้เลย บิ๊กโบจะจัดการขนเจ้านั้นให้ ยิงได้เลยไหม ยิงได้เลยก็ยิงเลย อือหือ ระเบิดมาจากไหนเนี่ย ไม่โดนซะงั้น จะคานไปไหน cover ก่อน ตายซะเหอะ อือหือ มาแล้วไง มันขนส่งมาแล้ว ไม่ให้แกขนส่งไม่ได้หรอก อ่า ไอ้เจ้านี่ลงมาได้แฮะ เสร็จยังบิ๊กโบ เสร็จแล้วบอกด้วยนะ ระเบิดไหม อ่า ระเบิดแล้ว โอเค ยัง ยังขนส่งไม่เสร็จ อ๋อ ไอ้บิ๊กโบจะขนเจ้านี่ไปไว้ตรงหน้าประตูนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นระเบิดละมั้ง เราก็งงได้ นี่นะ ไรเฟิลแป๊บครับ ไอ้นี่ ถังนี่มันยังไง เอ้า วืดซะงั้น ยิงดักไม่ได้ ไอ้เจ้านี่
Already the tank is in position.
ไอ้เจ้านี่ ไม่ค่อย ปลื้มเลย
Then aim for the fuel tank.
ยิงเลยนะ เรียบร้อยครับ จะหนีไปไหม หรือว่าจะ เคลียร์ให้เสร็จก่อน
Take that. All right, let's move it, folks.
It seems Mifune is under the station. Make your way over there now.
เอ้า ติดที่รถหมดเลย ตายซะเหอะ เออ ดีมันแสบมาก ค่อยๆย่องครับ มาเลยแก เอ้า มาเลย ฉลาดมาก อืม นี่แน่ แก้แค้นให้หนำใจ ไปทางนี้ต่อใช่ไหม โอเค เร็วๆ มาเร็ว เอา งานเข้าอีกแล้ว ไปเลยบิ๊กโบไปเลย ใช้เป็นไรเฟิลดีกว่าครับ นี่แน่ โผล่หัวออกมาใช่ไหม เรียบร้อย โอเค ค่อยๆเข้าไป เอาเป็นไฟ นั่นไง กำลังสั่งการอยู่เลย ลุยได้ น่า มีอะไรไหม ไม่มี ทางนี้ล่ะ นี่คืออะไรเอ่ย เป็นอะไรน่ะ เป็นการอัปเดต ไอ อาร์ ที เอ เป็นการอัปเดตรายงานอะไรสักอย่างหนึ่ง คงไม่มีแล้วมั้ง โอเค ไม่มีแล้ว ไปกันต่อครับ
Wait. There's something.
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรบางอย่างน่ะ เฮ้ย ป้าย ล่วงมา นี่คือ ไม่ใช่การ์ดแลนเซอร์ครับ
You've got to be kidding me.
นายล้อเล่นฉันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เป็นออกแบบมาเหมือนแมงมุมครับ โอ้โห
Oh man.
จะเอามาลงเหรอเนี่ย
Times roll.
โอ้พวก
I hate to see your idea of a bad time.
มัน เป็นของที่ดีมาก
Open fire!
เปิดฉากการยิง นั่นไง มิสไซล์ อือหือ
Oh no.
ล่วงมาแล้ว ไม่นะ ฟาเย่บอก หนีแล้ว Escape หนีจากไอ้ซากที่พังลงมานะครับ จากสไปเดอร์ เจ้าสไปเดอร์นี่ เร็ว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 
Dan, here!
รู้แล้ว รีบไปแล้วจ้า อะไรน่ะ อือหือ กระตุกก็กระตุกนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เครื่องมันโถ่เอ้ย ทางไหนอะเนี่ย มันข้ามไปไม่ได้อะ แย่แล้วไง เออ สถานการณ์จริงๆนี่ตายไงแก่เลย นั่น อุ้ย ร่วงมาแล้ว ฟาเย่ เธอหนีไปก่อนเลย ไม่ต้องห่วงฉัน เออ ฮึชึบ เอ้ย เกือบไปแล้ว ฮ่อ ไอ้เจ้าสไปเดอร์ อุ้ย ฝุ่นกระจุยกระจายเลย อ่ะ
This way! We'll escape through the alley!
ได้ได้ได้
Did you see that thing? A freaking spider scraphead!
ไหนมองอะไรเหรอ อ๋อ มองเจ้าสไปเด อร์
No one said shit about that to me, man.
ไม่มี ใครบอกเลยนะว่า
This mission is a bust. We should abort!
ภารกิจมันเป็นแบบนี้เนี่ย อ่ะ copy that ละกัน ใช่
All right, I'll call it in. This mission is off. We all good?
ฉันจะคอหา ก็ได้นะ
And it's settled.
อ่า
What? Are you both crazy? H Q won't pull us out now.
มันเป็นเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ฟาเย่บอก
They'll just leave us here to rot. This is not acceptable.
พวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่
Shit! Guess you're right.
บ้าเอ้ย
No retreat, no surrender, huh?
ฉันคิด ว่ามันจะไม่มีทาง surrender
Looks like the only way out is through, brother. But we ain't fighting that big son of a bitch, all right?
อ่า แต่ถ้าพวกเราเนี่ยไม่ต่อสู้กับพวกลูกสมุนของมันมันก็จะก็ว่างั้นแหละ ว่างั้นไปเรื่อยเลย
All right,
<laughs> อืม
move out, but don't let them see you.
ถ้าเราไม่สู้ก็ไม่ไหวนะ เอาละออกไปกัน ดีกว่า
If we can get to Mifune's place undetected, we all good.
พวกเราจะต้องไปหาที่หลบภัยกันแล้วล่ะ
Let's go. We're cut off in every direction. Guess we make our way up through this building.
รู้สึกว่าครั้งนี้มันจะกระตุกกระตุกมากเลยแฮะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า โอ้โห กระตุกมาก เอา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 จะเดินกลับไปที่เดิมแล้ว
We can get out on the roof here.
จะออกไป ทางนี้เหรอ
Look, we can get to the station from this roof. Let's go.
นั่นไง งานเข้าอีกแล้ว กระสุนหมด สัตว์ได้
Fire! Reloading!
โอเค ฟาเย่มา cover ด้วยกันก็ได้นะ
Roger that!
Got it!
อ่า cover ด้วยกัน นั่นไป cover ข้างนอกนู่นแล้ว เอ้า กระสุนปืนหมดหมดเลยเหรอ แย่แล้วครับ ท่านผู้ชม เราลืมดูกระสุนซะได้ แป๊บหนึ่ง มีกระสุนให้เก็บไหมเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ยิงอยู่ได้ นั่นไงกระสุน ช่างเหมาะเจาะมากกะจะมาขโมยปืนของเจ้าพวกนี้มาใช้ ยิงไม่ได้เหรอ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ไอ้เจ้านี่อยู่ทำไมตรงนี้ อือหือ โอเค บุกทะลวงเลยก็ได้อะ ออกมาดิ ออกมาเลย เอ้า วืดซะงั้น นี่แน่
I'm absolutely speechless.
ไรเฟิล อาจจะบู๊ไปหน่อยนะครับ
Man, they just don't give up.
มาเลยแก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันทำไมอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ไง นี่ไง ระเบิดแล้ว กระสุนครับ โอเค ได้กระสุนไรเฟิลมาไหม สองสามนัดเอง ไม่ไหวครับ เปลี่ยนไรเฟิลทิ้งเลย
Looking good.
โอเค กู๊ด ขอบใจ แต่คิดว่ามันไม่ค่อยกู๊ดนะ สำรวจในนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มไหม อะไร ยังไม่ตายเหรอ เรียบร้อย โอเค ไม่มีแล้ว ไปกันต่อเลย
Whoa, damn, damn, you really rocked that shit.
หืม
Ain't nothing able to bring you down.
ล็อกเก็ตเหรอ ไหนไหนล็อกเก็ ตเหรอ
Revel in it, man. You earned it.
ไม่มีนะ
Come on, bro, let's do this.
เหมือนจะพูดเกี่ยวกับล็อกเก็ตอะไรสักอย่างหนึ่ง
This way.
แปลไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ ทางนี้ ฟาเย่ ได้เลย ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มี อันนี้คือ อิฐนั่นเอง โถ่เอ้ย เอ้า โคเวอร์ เอ้า มาขวางกันจะได้ ไปเลย บิ๊กโบ ชาร์จเลย
Reloaded!
รีโหลดเหรอ เรียบร้อยไหม ตายซะเหอะ ฮึบ นี่แน่ เจ้าหุ่นเอ้ย เจ้าหุ่นเอ้ย อีกตัวหนึ่งเหรอ cover ก่อน อ่า ตายซะเหอะ อ่า เรียบร้อย จึ๊บ ใจเย็น ใจเย็น เหมือนจะเห็น ตรงนั้นสินะ โอเค เล่นช็อคบัสเลยแล้วกัน แป๊บนึงหลบเสาแป๊บนึง ไม่ไหวแล้ว ช็อคบัส โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค เอาคว้าระเบิดมาไม่ใช่เหรอ เร็วเร็ว เกือบไปแล้วครับ
Just a bit more. Gun it out.
กดผิด ขออีกลูกนะจ๊ะ ไม่น่าจะรอด
Don't give up yet.
อย่ายอมแพ้เลย ไม่ได้ยอมแพ้หรอก
Our objective's through here.
มีลมมีโล่ ด้วย
Dead, open that shutter.
นี่คือปืนอะไรเนี่ย เอาไม่ใช่อันนี้ เอาทิ้งไปโล่ ไม่ใช่เหรอ เก็บไม่ได้ เป็นปืนเหมือนกันแต่ว่ากระสุนเราเต็มแล้ว เปิดเจ้านี่อีกแล้ว ชัตเตอร์เลย อืด อือหือ มัน มันคงเป็นการฝืดสนิม ไม่ได้หนักมั้ง
Missile!
อะไร missile เฮ้ย missile วิ่งเร็ว โอ้ย เร็วเร็วเร็วมันจะถล่มแล้วใช่ไหม อาจจะถล่มนะ เร็วเข้า เอื้อ เอื้อ โอ้ย ถ้าตกมาแบบนี้ไม่มีอะไรหักก็ดีนะ
Damn it! This team has some serious bad luck!
บ้าเอ้ย มาแล้วไง อันนี้คือกล่องกระสุนของปืนล็อกเก็ตเหรอ
I doubt we can take it down by brute force.
มาใช้ล็อกเก็ตเลยเหรอ
What now?
ได้เลย เอาล่ะทำไงต่อล่ะ
This is H Q. Come in.
นี่เป็นการ เอ ชคิว
Can you all hear me?
ได้ยิน
We can hear you.
ไหม อ่า ได้ยินแล้ว
That one's known as a spider. It was designed for defending bases.
นั่นมันเป็นไอตัวที่ขาย แมงมุม
It appears they've taken the trouble to move it off coastal defense just for you.
Okay, so what should we do about it?
อ่าโอเค เราจะทำแบบนั้นยังไง อะ
To support its body, each leg should be fitted with a sizable drive system.
Reloading!
อือหือ
First, find those drive systems and destroy
อย่างแรกก็คือค้นหา Drive System
Destroy them? You expect us to do it ourselves?
ทำลายมันยังไงอะ มันมาแล้วไง
Yes, you were chosen because I thought you could handle it. Best of luck to you.
He makes it sound easy. I'd like to see him try it.
มัน ดูเหมือนว่าจะง่ายนะ
Dan, you heard that, right?
ง่ายตรง ไหน
The legs! Go for the drive systems!
แดนได้ยินไหม เอาขามันก่อน
Shit, there's no end to this. Pulverize its armor with that rocket launcher.
มันไม่จบสินะ บิ๊กโบบอก ขามันแบบนี้เหรอ
Yo, I see it. That lit up thing?
ได้ด้วยเหรอ
That's the drive system, ain't it?
เอ้า เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งข้าง แต่กระสุนหมด
The leg's busted!
มีอยู่ไหม
That sucker won't be moving anytime soon. Now's our chance.
โอเค เอาข้างไหนอีกอะ ข้างนี้ละกันมา
It's no good! The armor is too tough!
มันไม่ดีเลยนะ
Focus on stripping the armor first!
เอ้ย มาใกล้แล้ว
Whoa! Get out of there! It's going to crush you!
มันจะคัดยูแล้ว มันจะจัดการนายแล้ว
It's trying to lock on!
ข้างนี้เลยดีไหม
Damn! I'm the target!
มีเลเซอร์ด้วย ฉันโดนเป็นเป้าหมาย แล้วเรายิงได้ไหม อ๋อ ยิงได้ อย่าง นั้นก็
That's one broken spider leg.
เราจะใช้มิสไซล์ในการทำลายขามันก่อน
Now let's see it try to move. This is our chance!
นี่เลย แล้วก็ตามด้วยปืน กล
Shit, this thing's got tough armor.
ได้ไหม
Gotta do something about it.
ได้แล้ว ไปเก็บกระสุนก่อน เร็วเร็วเร็วหนี ก่อน
Dan, I found some rockets. Reload here when you're out.
อะไรเกิดอะไรขึ้น อือหือ ปืนกลอย่างใหญ่มาก เฮ้ย ต้องหลบแถวนี้ มันมาแล้วไง เอาข้างไหนอีกแล้วเนี่ย นี่เลย
That's good.
ล้มแล้วครับ
They shouldn't be able to move anymore.
เยี่ยม มาก ทำไงต่อล่ะ เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนก่อน มีข้างอื่น อีกใช่ไหม
Still move?
ไม่ เลย ขออีก
Shit, there's no end to this.
ข้างหนึ่ง แล้วก็ทำลายเจ้านี่ ทำลาย ทำลาย โอเค วิ่งครับ วิ่ง อยู่ไม่ได้แล้ว กระสุนมันหมดแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ ตรงนั้นคือกระสุนอะไร วิ่งแป๊บครับ อุ้ย นี่ล่ะ อ่า ได้กระสุนมาเพิ่ม โอเคเลยเยี่ยมมาก เราจะไปจัดการมันอีก รอ มันหยุดยิงปืนก่อน โอเค
Shit, there's no end to this.
อื้อหือ มันไม่ได้แฮะ หลบแถวนี้แล้วกัน โอ้ย หยุดยิงสักที ไอ้เจ้าบ้านี่ เอาละข้างนี้ละกันมา นี่เลย เร็วซับหน่อย เอาละครับผมสำหรับ part นี้ก็ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว
Check it out, brother.
กันนะครับผม
They got some pretty good shit.
part หน้าเราจะมาสู้กับเจ้า spider กันต่อนะครับผม
We gotta get us some of them supplies.
ถ้าชอบ อย่าลืมกดซับสไคร้ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม ไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายครับผม
Guess we bit off more than we could chew.